อืม
นิยายเรื่องนี้ชื่อแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว อ่ะ ชื่อพุทธศักราชอัสดงกับทรงจำของทรงจำของแมวกุหลาบดำงงวะงงผมงงตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วผม
เอาใหม่เนี่ย
ชื่อเขาไม่เบิ้ลไม่ใช่เหรอคุณ
เบิ้ล
จริงเหรอ
พุทธศักราชกับทรงจำของทรงจำ
กับความทรงจำ
พุทธศักราช
มันมีทรงจำสองครั้งคือผมฟังชื่อผมคิด
ทรงจำของทรงจำของแมวกุหลาบดำ
ใช่ผมคิดนานมากผมคิดนานมากตั้งแต่นั้นไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เขาพิมพ์ผิดปะเนี่ย
แมวดำเกี่ยวอะไรกับแมวดำ
คือผมเตะตาชื่อตั้งแต่ปีแรกๆแล้วก็แค่เลยคิดว่าน่าสนใจแต่ว่า
อืม
พอมารู้จักนักเขียนเขาทีหลังเนี่ย ก็คล้ายๆกับว่า มันก็เป็นช่วงที่ช่วงนั้นไม่ได้อ่านหนังสือพอดีก็เลยห่างว่างเว้นไปพอเรากลับมาทำนี้ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องที่มันติดค้างในหัวเราเราก็อยากลองอ่านดู เพราะว่าเขาได้รางวัลซีไรต์
ครับ
ก็คือ แล้วเป็นนักเขียนที่ตอนแรกก็คือไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่ามีความสนใจเป็นพิเศษพอ ไปสั่งมาอย่างที่บอกพอไปสั่งมาอ่านปุ๊บก็ ค้นพบว่า โห มันสวยงาม
มันอาจ
จะบอกว่าเรื่องนี้มันสวยงามคือคุณพี่แหม่มเนี่ยวีรพรเนี่ย พอดีไปตาม Facebook เขา <laughs> ก็จะมีแบบ หนังสือเล่มนี้มันก็จะว่าด้วย ตัวจะเรียกว่าเส้นเรื่องแล้วกันเส้นเรื่องเนี่ยก็จะ มีตัวละครหลักก็คือดาว
ครับ
อืม
เป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่จะอยู่กับยายศรี
อืม
เป็นเรื่องย้อนยุคหน่อยก็คือ เด็กน้อยชื่อดาวเนี่ยก็จะอยู่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในชานเมืองหน่อยแล้วข้างๆบ้านก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านทุก
อืม
วันที่รถไฟวิ่งผ่านบ้านก็จะสั่นกึ่งกึ่งกึ่งแล้วก็จะมีความทรงจำของแต่ละสิ่งของทุกอย่างในบ้านมา ดาวเนี่ยยายศรีก็จะเป็นคนเลี้ยง ใช่ไหมครับก็คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าที่ยายศรี เล่าให้ดาวฟัง พูดถึง ตั้งแต่ว่า บ้านเราเป็นยังไง คุณตาทวดเป็นยังไงแล้วก็แบบมาถึงแบบพ่อแม่ของหนูดาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่าด้วยครอบครัวหนึ่งซึ่งมีเส้นเรื่องลูก จะทรงคล้ายๆนึกถึงเรื่องถ้าเป็นละครไทยก็จะคล้ายๆเหมือนบัลลังก์เมฆที่จะมีลูกชายลูกสาวแต่ละคน
อืม
แล้วก็จะมีแบบว่าอากงใหญ่มีอาม่าใหญ่อะไรอย่างงี้ขึ้นมา
อืมอืม
แล้วเส้นทางของ การตัดสินใจในเรื่องนี้แต่ละคนอ่ะมันก็จะซับซ้อน แต่ สนุกตอนแรกเนี่ยผมใช้เวลาอ่านตอนแรกว่าจะข้ามเล่มนี้แต่รู้สึกว่าถ้าข้ามเล่มนี้เดี๋ยวจะไม่นี่แต่ว่าอ่านยาก ถือว่าอ่านยากประมาณหนึ่งเพราะว่า เขาใช้คำสวยมาก
อืม
เรียกว่าสวยแบบสวยมากอ่ะแต่มันต้องอ่านหลายรอบว่า
อืม
คำนี้มันถึงไง ผมพยายามเร่งอ่านโหชั่วโมงนึงได้ไม่กี่หน้า คือมันไม่ใช่เรื่องที่ไหลไปเรื่อยๆอ่ะ แต่คือถ้าในทาง
ไม่คิดถ้าคุณอ่านไปเรื่อยๆก็อาจจะได้นะแต่ว่ามันจะไม่แบบดื่มด่ำ
อาจจะได้แต่ว่า มันไม่ดื่มด่ำแล้วก็จริงๆถ้าพอไม่ดื่มด่ำเนี่ยบางทีเรื่องไม่เดินด้วยนะเพราะว่าด้วยความที่คำขยายมันเยอะแบบว่าความสวยงามมันเยอะอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะถ้าเราไม่ย้อนกลับไปอ่านไม่หันไปจับใจความอ่ะ
เออ ครับ
เอ๊ะ เรื่องมาถึงไหนเราจะลอยเราจะหลุดออกมาอะไรเงี้ยแต่ข้อดีอย่างนึงเนี่ยอันเนี้ยครูผมอะครูที่สอนทางด้านฟิล์มผมอะเขาก็จะบอกว่า
อืม
เรื่องเล่าทุกเรื่องอะมันจะมี2ส่วนก็คือ เรื่องเล่าที่ดีนะมันควรจะรู้สึก หรือไม่ก็รู้เรื่อง หมายถึงว่านึกออกไหมว่ารู้สึกหมายถึงว่า
อืม
เรามีความรู้สึกกับเรื่องนั้นหรือถ้าเกิดไม่มีความรู้สึกเลยก็คือเรื่องก็ต้องเดินไปข้างหน้า
อือฮึ
อืม
ซึ่งเล่มนี้ทำให้รู้สึกอย่างมาก เป็นเรื่องเอางี้จะเรียกว่าอ่านนิยายมา ประมาณหนึ่งไม่เยอะมากแล้วกันไม่ได้เคลมตัวเองนะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกมากๆเล่มหนึ่งด้วยภาษาที่เขาใช้เรื่องกระบวนการเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป็นเรื่องของตัวละครของครอบครัวเนี้ย แล้วก็ต้องบอกว่า แต่ละตัวละครตั้งแต่คุณตาทวดตรงคุณยายเสงี่ยมก็ซึ่งเป็นพ่อใช่ไหมแล้วก็จะมีลูกชาย2ลูกสาว3แล้วแต่ละคนก็จะมีหลานออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย โหเรื่องมันเป็น มันแต่ละตัวละครอ่ะมีทั้งดีแล้วก็ ไม่ดี ตัวละครนี่คือแบบทุก
มีคนละมีหลายมุมใช่ไหม
มีหลายมุมมีหลาย
คุณหมายถึงว่าจะมีหลายมุม
ใช่มีหลายมุม ทุกคนทำสิ่งไม่ดีในเรื่อง
อ่า
แล้วทุกคนก็ทำดีในเรื่อง
อืม
แล้วเวลาที่เราทำไม่ดีเรารู้นะว่าตัดสินใจผิดอย่าทำ แต่ด้วยเหตุผลรายรอบที่มันปูมาเข้าใจเขาชิบหายว่าทำไมเขาถึงต้องทำไม่ดีอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างเช่นแบบว่าคือเปิดเรื่องมาคือ คุณตาคุณยายเนี่ยแต่คุณตาทวดแล้วกัน ต้นตระกูลก็คืออพยพมาจากเมืองจีนคล้ายๆกับว่า แล้วก็มาตั้งรกรากที่เมืองไทยเหมือนญาติส่งมาเพราะที่จีนตอนนั้นมันแร้นแค้นอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาเล่าเรื่องเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องล้อไปกับสถานการณ์บ้านเมือง
อือฮึ
เหตุการณ์ทั่วเอเชียของเรา
ครับ
ไม่ถึงไม่เชิงเอเชียจริงๆก็เหตุการณ์โลกก็มีอย่างเช่นบางวันแบบวันนั้นคือเป็นวันที่นีลอาร์มสตรองขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์
อ๋อ อ๋อ
วันนั้นเป็นวันที่กบฏจีนตั้งแต่แบบว่า นายแพทย์ซุนยัตเซนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นวันที่
อืม
ญี่ปุ่นบุกเข้าถล่มนานกิงขึ้นมาแบบก็เกิดเป็นเรื่องราวฉาวโฉ่ครั้งนั้นขึ้นมาเขาจะอิงประวัติศาสตร์
เพราะว่ามันทำให้เรามีจุดร่วมปะ
ใช่มันทำให้เรามีจุดร่วม
มันไม่ ให้เป็นว่าเขา
ลอย
เล่าอย่างที่เขาอยากเล่าไงมันจะโยงกลับมาว่าอ๋อเรื่องนี้เราก็รู้นะมันก็เลยจะแบบมีส่วนร่วม
ๆใช่ แล้วมันก็จะมีจุดเชื่อมโยงแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคล้ายๆกับว่าคือคุณวีรพรเนี่ยเขาก็เป็นสายการเมืองประมาณหนึ่ง
อืม
แบบ จากเท่าที่เขาเนี่ยเวลาเรื่องเล่าเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องแบบผ่านมุมมองการเมืองของแต่ละประเทศ
อืม
ว่ามันอาจจะล้อแบบบางเรื่องก็เกี่ยวบางเรื่องไม่เกี่ยวแต่คือมันก็เป็นจุดเชื่อมโยงมันทำให้เห็นว่าโอเคมันทำให้เรารีมายว่าอ๋อเวลาเนี้ย มันอยู่ในยุคนั้น
อืม
มันอยู่ในยุคที่ จีนญี่ปุ่นบุกเข้าจีนแล้ว จีน บางเรื่องก็ อาจจะเป็นแบบแฟนตาซีนิดๆเรียกว่ามีแฟนตาซีนิดๆอย่างเช่นเขาก็จะพูดถึงว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครรู้มาก่อน
อืมอืม
เขาก็พูดอย่างนี้นะเหตุการณ์ที่ว่าอย่างเช่นตอนที่ญี่ปุ่นบุกจีนอย่างเงี้ยแล้วทางจีนก็ตัดสินใจแบบว่า ทลายเขื่อนแม่น้ำเหลือง ปล่อยให้หมู่บ้านนับพันแล้วก็คนตายนับล้านเพื่อสกัดทหารญี่ปุ่น
อืม
โดยที่แบบว่าแล้วก็ทำการปิดข่าวไว้โดยที่แบบไม่มีใครล่วงรู้เรื่องนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงไม่จริงหรือว่าเขารู้ได้ไงหรือเรามีข่าวทีหลังเราไม่ได้ตามไงแต่เราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันจะมีแบบแง่มุมที่แบบว่ากึ่งเสียดสีกึ่งอะไรอย่างเงี้ยสังคมเขาก็จะทั้งไทยทั้งจีนแล้วก็ทั้ง
อืม
ญี่ปุ่นทั้งเวียดนามทั้งอะไรก็คือมีหมดเกี่ยวกับคล้ายๆกับว่าเขาพยายามมาโยงกันด้วยช่วงเวลาประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราเห็น แล้วพอเรื่องของเรื่องก็คือว่าพอตาทวดคนเนี้ย เขาสองคนเขาไม่มีลูก เริ่มเรื่องมาจากนี้นะพอหนีมาจากแผ่นจีนไม่มีลูกปุ๊บก็เลยทำไงก็ไม่รู้สุดท้ายก็เลยพอมีสตังค์หน่อยก็เลยไปขอลูกจากหญิงม่ายคนหนึ่งมาเลี้ยง แล้วก็สัญญากับตัวหญิงม่ายว่า คือเดี๋ยวจะดูแลเลี้ยงลูกให้ดีแต่ว่าขออย่างเดียวคือแบบ คือเหมือนซื้อลูกอะซื้อขาดเลยคือก็ไม่อยากให้แม่เขามาห่วงหาอาทรอะไรเงี้ยอยากซื้อเป็นลูกของตัวเองเลยแล้วก็เหมือนคำมั่นกันไว้ว่าจะไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอหญิงม่ายก็ยังแบบแอบมาดูลูกตัวเอง อ่ะทางนี้ก็เลยแบบ
อืม
ก็เลยเดือดแล้วก็แบบทะเลาะกันแล้วก็แบบเหมือนแบบก็คือแบบเหมือนทวงคำสัญญาว่าแบบเดี๋ยวฉันจะให้นี่แกแล้วแบบจากนี้แกไม่ต้องมาแล้วฉันจะดูแลลูกแกให้ดีอะไรประมาณนี้นี่คือจุดเริ่มเรื่องขนาดนี้ รับลูกมาทำแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เคลียร์เสร็จเรื่องปุ๊บก็เลี้ยงลูกมาอย่างดีบังเอิญมีลูกอิจฉา ลูกของตัวเองจากที่ทำยังไงก็ไม่มี มีลูกตามมา พอมีลูกขอลูกเลี้ยงปุ๊บอารมณ์เหมือน feel หนังเรื่อง AI อ่ะพอรับ adopt
อืม
บุตรบุญธรรมมาปุ๊บลูกจริงตามมา ลูกจริงตามมา4คน
อืม
แล้วทุกอย่าง ก็ดำเนินไปปกติจนกระทั่งโตมันก็มี conflict ระหว่างที่แบบว่ามันก็มีตัวละครที่เป็นแบบว่าดีเจอความรัก แบบตัวละครที่ไม่ค่อยดีไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นมา แต่แบบโอ้โห ค่อนข้างจะเป็นโศกนาฏกรรมที่สวยงามคือ ทุกตัวละครอะเศร้ามันมีเรื่องเศร้าตั้งแต่อันนี้แต่สิ่งข้อดี ที่ผมรู้สึกมากที่สุดอะทุกตัวละครอะเศร้าแต่มีความเป็นมนุษย์มากๆอ่านแล้วแบบเข้าใจ คุณปู่คุณย่าอากงพ่อแม่อ่านแล้วแบบคิดถึงคนแก่ที่บ้านเลยอะ
อืม
ว่าแบบว่าเพราะด้วยความที่เขาให้รายละเอียดตัวละครเยอะแบบบางทีอันนี้คือเป็นคุณปู่ใช่ไหมเล่าเรื่องให้แบบ เล่าเรื่องให้หลานฟังแล้วก็ย้อนกลับไปตั้งแต่คุณปู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่หนุ่ม แล้วก็ตัดมาแบบคุณยายแล้วเรื่องให้หลานฟังแล้วก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ว่าคุณยายเนี่ยเกิดมาจากไหนอยู่ในนู้นทำให้มีความเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ต่อมาแล้วก็
อืม
relate ทุกคนเกิดมาอย่างนี้เกิดอย่างนี้แล้วโหตัวละครมันกลมแบบ กลมหมายถึงว่าแบบมันมนุษย์มากๆอ่ะคือมนุษย์ทุกคนทำสิ่งเนี้ยที่ตัวละครทำไม่มีอะไรแบบเพ้อเจ้อหรือเหนือมนุษย์เลยมันคือ
อืม
อืม
การตัดสินใจของมนุษย์แบบคนหนึ่งเท่านั้นเลย
คือเหมือนกับว่าเขาตั้งครอบครัวนี้เป็นตัวตุ๊กตาสมมุติของพวกเราทุกคนประกอบอยู่ในอันนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหม
แล้วคือแบบมันสุนทรีอ่ะคือเขาใช้คำนิยามและคำสวยมากแบบแต่ละคำคือเขา อ่านแล้วแบบสวยแล้วก็จะมีความฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วในตัวละครระหว่างยายกับหนูดาวเนี่ยในก็จะมีแมวมันจะมีแมวคู่อริกับหนูดาวเป็นแมวดำเป็นแมวกุหลาบดำตัวหนึ่งที่จะอยู่ในเรื่องแล้วคือแมวกับไอเด็กคนนี้ก็จะตีกันในหัวเหมือนแบบด่าแมวแล้วแบบแมวก็แบบแมวก็ตอบกลับมาแบบไม่รู้จริงไม่จริงบางทีก็ละเมอบ้างบางทีก็อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นการแบบแมวก็จะอยู่ในช่วงชีวิต แล้วสำหรับความคำว่าพุทธศักราชอัสดงกับทรงจำของทรงจำเนี่ย ความหมายของความทรงจำก็คือแบบว่าความทรงจำบางอันเนี่ย ที่เราอยู่ในภวังค์เลื่อนลอยอ่ะ บางทีมันก็ไม่ใช่ความทรงจำของเราเพราะความทรงจำเราต้องจำได้ถูกป่ะแต่บางอันที่มันจำไม่ได้เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่ มันเป็นความทรงจำของความทรงจำเราอีกทีอ่ะ
อืม
นึกออกว่ามันมีความหมายนะมันไม่ได้แต่งมาแบบว่าไม่มีความหมายอะซึ่งความทรงจำที่เราจำได้อะคือเราจำได้แต่อันที่เราจำไม่ได้เนี่ยแต่เราแค่คลับคล้ายคลับคา
เป็นความทรงจำของความทรงจำของเราอีกทีหนึ่ง
มันเป็นความทรงจำของความทรงจำของเราอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีอธิบายแบบอยู่ประโยคสั้นๆอยู่2ครั้งอันนี้ผมก็พยายามทำการบ้านมาแบบว่า
ทำไมมันเป็นชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อความหมาย ทำไมมันถึงเป็นชื่อนี้แล้วแต่ละคำมีความหมายพุทธศักราชอัสดงก็เป็นชื่อตอนในเรื่องก็เป็นช่วง คล้ายๆกับว่า อัสดงก็คือช่วงที่อาทิตย์
ช่วง sunset
ช่วง sunset ที่อาทิตย์ตกใช่ป่ะมันก็เป็นช่วงที่ปีนั้นที่เป็นช่วงที่ครอบครัวเขาแบบเริ่ม
อืม
down เริ่มแบบเริ่มหายนะมันเริ่มเข้ามาแล้วเพราะว่า มันมีคนไปทำสิ่งไม่ดีไว้อะ แล้วก็ที่เหลือมันก็เป็นการแบบสะท้อนกลับของกรรมแบบว่า อาปูอาม่าใช่
ของเหตุของเหตุที่ปูไว้ใช่ไหม
ใช่แบบว่าอาม่าที่เคยสัญญาว่าจะดูแลลูกเลี้ยงอย่างดีแล้วสุดท้ายอ่ะพอลูกโตขึ้นอ่ะเริ่มหวงสมบัติทั้งที่ลูกคนโตเนี่ยจงสว่างเนี่ยเป็นเด็กดีมากแล้วพอมารู้ว่าตัวเองเป็นแบบเป็นลูกเลี้ยงอ่ะก็ตั้งใจทำมาหากินก็ไม่ได้หวังอะไรเลยนอกจากหวังจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
อืม อืม อืม
แต่พ่อแม่เองอ่ะ
คิดเยอะ
ที่คิดเยอะคิดมากแล้วก็คิดว่ามันเหมือนมีข่าวว่าลูกบ้านนู้นเคยพอโตขึ้นเป็นลูกเลี้ยงแล้วก็ไปหวงสมบัติ
อืม
แล้วก็เลยแบบว่าแล้วลูกเลี้ยงก็ฆ่าแบบเหมือนฆ่าพี่น้องทั้งหมดคือเป็นบ้านอื่นนะที่ไกลตัวแต่ว่าฟังมาแล้วก็เชื่อแล้วก็คิดว่าลูกตัวเองจะทำอย่างนั้นบ้าง
จะทำแบบนั้นบ้าง
ก็เลยแบบคล้ายๆกับว่ากีดกันลูกเลี้ยงแล้วก็พยายามฮุบเอาสมบัติให้ลูกจริงของตัวเองเงี้ยซึ่งสิ่งที่ลูกเลี้ยงทำมาลูกเลี้ยงก็เป็นเด็กดีที่แบบว่าจงสว่างก็เป็นคนดีที่แบบโอเคพ่อแม่ทำงี้ใช่ไหมได้
อืม
พ่อแม่ยกคนรักของอัวให้คนอื่นใช่ไหมให้ลูกชายอีกคนนึงใช่ไหมได้ เดี๋ยวอ้วเดินออกไปเองจากบ้านนี้เขาก็ออกไปเงียบๆแล้วจากนั้นแหละกรรมทั้งหมดที่มามันก็กระหน่ำซ้ำเข้ามา
แต่ผมว่าเรื่องเนี้ยคนเขียนเขาละเอียดอ่ะเขาเอาขนาดชื่อตัวละครมันยังแบบเพราะเลยอ่ะ
ละเอียด ใช่
ทั้งที่ชื่อฟังเดี่ยวๆมันดู
จงสว่างจิตสวัยเจริญศรีจรุงศิลป์อะไรพวกเนี้ย
อะไรประมาณนั้นอ่ะอืม
แล้วก็ตัวละครมีชื่อจีนแบบว่าทุกอย่างมีเหตุผลหมดว่าทำไมอากงเป็นอย่างนี้ทำไมอาม่าถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงตัดสินใจอย่างนี้ แล้วมันคือนิสัยอาม่าผมเลยบางอย่างมันคือแบบอาม่ากูเลยในเนี้ย แต่อาม่ากูเลยแบบฟังใครเขาไม่รู้
มันจะแบบมีคนคนละนิดคนละหน่อยมารวมในเนี้ย
แต่คือมันแบบมันเชื่อได้ว่าตัวละครนี้คือแบบมันมีตัวตนจริงๆอาม่ากูก็ทำแบบนี้แหละไปฟังเข้ามาแล้วก็มาด่าแม่มาด่าหลานมาด่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเลยแบบมันเลยเชื่อมันเชื่อได้ไปหมดอ่ะโหตอนผมอ่านเนี่ยผมอ่านแล้วแบบว่าแบบ คิดถึงทั้งอาม่าที่เสียไปแล้วทั้งคุณอาหรือคุณย่าที่เสียไปแล้วแล้วก็แบบแล้วก็คิดถึงคนที่ยังอยู่แบบว่า โหเราเข้าใจเขามากๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านี่มันจะคุณจะเข้าใจเขามากกว่าเพราะว่าเรื่องในชีวิตจริงอ่ะคุณไม่เห็นมุม
เราไม่เห็นมุมไง
ไม่เห็นมุมนั้นไง
เรามีชีวิตของเรา
ถูกไหม เออ
เขาแสดงด้านเดียวที่เรามาแต่คือแบบพอเงี้ยซึ่งจะบอกไว้ก่อนหน้านี้มันมีเพื่อนผมดร.ต้อมไอ้ที่พวกคุณก็รู้จักแหละเขาเคยพูดกับผมเรื่องละครคือผมที่ผมเคยไปถามเขาเรื่องกาสักใช่ไหมว่า
ครับ
ครับ
แบบเรื่องเขาก็พูดถึงว่าเขาเคยมีถกประเด็นนี้กับ ไม่ได้เป็นเชิงวิชาการมากนะแต่ก็ถกประเด็นนี้กับคนอื่นที่แบบไม่ได้ เหมือนเขาไม่เข้าใจว่าเขาจะอ่านเราจะอ่านนิยายไปทำไมมันไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยมันไม่ได้ productive อะไรเงี้ยแต่คือในมุมมองของชาวญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาเสพนิยายเยอะเนี่ย มันค้นพบว่าเวลาเราอ่านนิยายเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น
อืม
คือถ้าเราอยู่แห้งๆเราก็จะแต่ด้วยความพอเราอ่านนิยายมันเราจะเข้าใจแบบมันจะเป็นตัวละครสมมุติแหละแต่ว่ามันจะเห็นมุมมองอีกด้านที่เราอยู่ดีๆเราไม่มีทางไปเห็นน่ะแต่เราจะคล้ายๆว่าสะท้อนมนุษย์จริงๆหรือสังคมจริงๆอ่ะมันผ่านละคร
ครับ
ผ่านตัวละครที่มันสร้างมาเขาบอกว่าการที่เราอ่านนิยายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้น
อืม
อ่า
เราสามารถเข้าใจมนุษย์คนอื่นมากขึ้น
แต่พวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับงานศิลปะนะผมว่ามันเป็นงานศิลปะเหมือนกับคือคุณดูภาพวาด เขา paint ภาพมาให้คุณดูหนึ่งภาพถูกปะ
อืม อ่า
อันเนี้ยก็เหมือนกันพอเขาจะ paint ภาพของโลกของเขาเลยอะ
ใช่ ใช่มันเป็น
ทั้งเล่มเลย
แบบจักรวาลของเขาเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันเหมือนคนเขียนนิยายหรือเหมือนคนเขียนภาพวาดภาพหนึ่ง
อืม
หรือว่าคุณเขียน เพลงใช่ไหมแต่เพลงเนี่ยจะสั้นหน่อย
ใช่ พวกเนี้ยมันคือยอดภูเขาน้ำแข็งแล้วอ่ะแล้วคือ
กรอบสั้นหน่อย หรือว่าคุณทำหรือคุณทำหนังขึ้นมาเงี้ยคือจริงๆแล้วหนังเนี่ย เนื้อบทความเดียวกันคนตีความสองคนก็ไม่เหมือน
อ่าอ่า
ไม่เหมือน
กัน
อ่า
กันไม่เหมือนกัน
ภาพโลกเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอีกอะไรเงี้ย
ใช่ คือ message ที่ส่งมามันคือสิ่งที่เขาต้องการแต่ว่าแบบ
อืม
background ทั้งเรื่องราวทั้งกว่าจะเป็นสิ่งนี้ได้อะฮะมันลึกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบโหผมอ่านแล้วแบบ
ครับ
ผมชอบคือผมอะส่วนหนึ่งเนี่ย จะบอกว่าผมชอบเรื่องกรรมสนองอยู่แล้วหมายถึงว่าแบบการที่ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วผมก็ว่า
ชอบแนวนี้
อ๋ออะไรแนวนี้ตัวละครแต่มันก็จะมีบางตัวละครที่โดนหางเลขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบมันก็ค่อนข้างจะเป็นโศกนาฏกรรมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนดีขณะที่เรารู้สึกว่า
อ่า ครับ
เรารู้ทันเรื่องมาแล้วนะเรื่อง
อ่านยากไหมอ่านยากไหม
ต้องใช้เวลาคือ
ต้องมีเวลาดื่มด่ำ
ต้องมีเวลาดื่มด่ำ
อืม
คือจะเครื่องจะมาติดตอนค่อนเล่มสุดท้าย
อืม
คือตอนแรกๆกับผมอ่านยาก
เขาจะปู
เพราะว่ามันปูแล้วปู background ตัวละครแล้วคนนั้นทำอย่างนี้แล้วมันยังไม่เห็นความเชื่อมโยง
อือฮึ
พอผ่านครึ่งเล่มสุดท้ายเนี่ยตอนหลังๆวางไม่ลงคือแบบว่า มันขมวดมาแล้วเหมือนไอ้วงเนี้ยมันขมวดมาใกล้สุดละพอมันขมวดลงมาใกล้ปุ๊บมันเริ่มมีการสะท้อนไปถึงเรื่องของคนนั้นคนนี้อ๋อไอ้ตัวละครนี้มันวกมาแล้วผมก็จะเปิดย้อนกลับไปแบบว่าเชี่ยมันคือตรงนี้มันคือตรงนี้เคยพูดถึง
อืม
<chuckles>
แปะไว้นิดนึงอะไรแล้วพอเรื่องมันขมวดมาปุ๊บช่วงหลังอ่ะโหวางไม่ลงเลยคือแบบซัด3 ชั่วโมงรวดแบบอยากรู้ว่าไปถึงไหน แล้วก็ตอนจบแบบ5หน้าสุดท้ายแม่งก็ beyond อีก คือเราคิดว่าเรารู้ทันเรื่องมาทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ยแบบอ๋อคนนี้เป็นลูกอย่างนี้คนนี้ไม่รู้ว่า5เรื่องตอน5หน้าสุดท้ายเนี่ยมันก็มี twist ใหญ่อีกซึ่งแบบ ก็เหวออ่ะก็รู้สึกว่า โห เขียนได้ไงวะแบบเล่มนี้คือแบบไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงแบบถึงได้รางวัลซีไรต์อะไรเงี้ย
ได้รางวัล
อ่าฮะ
เป็นห่วงอย่างเดียวว่าแปลเป็นภาษาอื่นเนี่ย ต่างชาติจะได้ความ
มันจะ คมขนาดนี้ไหมใช่ไหม
ได้ความแบบสวยงามหรือไพเราะขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบชอบเหตุการณ์ที่แบบ การเมืองจริงๆไม่อินนะแต่ว่าพอเขา มาเชื่อมโยงอ่ะ
ครับ
มันเห็นช่วงเวลาเพราะว่าเรื่องมันจะตัดสลับไปไงว่าแบบบางทีตอนนี้คุณทวดยังหนุ่มคุณนี้เป็นทวดได้เมียที่เมืองจีนแล้วลูกคุณทวดเข้ามาเมืองไทยในวันที่เหตุการณ์นี้พอดีมันก็จะแบบพอมันใช้ลำดับเหตุการณ์ด้วยอันนี้ก็คือเป็นความแยบยลของแบบ
อืม ใช่ครับสร้างความมีส่วนร่วม
ของเขาอยู่เหมือนกัน ใช่ใช่ถือว่าดี
อืม
ก็เลยแบบ โอ้ชอบอะชอบแบบชอบแบบชอบมากๆอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นสองเล่มที่ผมรู้สึกว่าเล่มนี้แล้วก็เล่มของเขาที่แล้วผมรู้สึกว่าโอ้แจ๋วว่ะ แบบไม่ผิดหวังเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าคุ้มค่าก็ ใครเป็นแบบสายนิยายชอบอะไรสวยๆแล้วยังไม่ได้อ่านเล่มนี้ ก็ควรแล้วทุกคำมีความหมายหมด
อืม
อย่างแบบเนี่ยความทรงจำของทรงจำของแมวกุหลาบดำเนี่ยสุดท้ายก็คือแมวมันก็เป็นตัวเชื่อมโยงของเรื่องอ่ะแต่ว่าแบบเขาก็จะแบบ
คือแมวเป็นผู้สังเกตการณ์
เป็นผู้สังเกตการณ์เขาก็จะเขียนไว้ต้นเรื่องแล้วว่าแมวเนี่ยแบบเป็นอยู่ในห้วงเวลาบางห้วงก็อยู่บางห้วงก็ไม่อยู่
เป็นผู้เล่าเรื่อง
ฉะนั้นความทรงจำหรือทรงจำมันจะเป็นของใครก็ได้อ่ะมันด้วยความเป็นละลอมอาจจะเป็นของแมวหรือไงเขาก็จะเขียนไว้แบบว่า ให้ภาษาด้วยภาษาที่ละมุนนะมันก็อาจจะเป็นแบบส่วนใดแต่ก็คือ เปิดจินตนาการให้สนุกอะไรเงี้ยแล้วก็คำนำของผู้เขียนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เหมือนแบบว่า เขาจะเปิดไว้ก่อนเลยแต่มาตอนจบเล่มแล้วมาอ่านย้อนแล้วก็เขาก็จะปูไว้หินไว้ระดับหนึ่งว่านิยายเขาเป็นแบบไหนเขาบอกว่าเคยใช่ไหมแบบว่า สมัยวัยเด็กที่เรายังมีความหวังต่ออะไรสักอย่างแบบเราอยากกินสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วสุดท้ายอ่ะแม่ก็ซื้อสมมติเราอยากกินไอติมรสหนึ่งเงี้ยเราอยากกินรสนึงมาก แล้วสุดท้ายอ่ะแม่ก็ซื้อกลับมาแต่ไม่ใช่รสที่เราชอบ
อือฮึ
แล้วก็เป็นรสที่เราแบบเราเกลียดที่สุดเราไม่กินอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เราก็ร้องไห้ฟูมฟาย พอ at the end ต่อคืนนั้นอ่ะพอเราไม่มีอะไรกินอ่ะเราก็ต้องทนมาก้ำกลืนน้ำตามากินไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ดีอะไรเงี้ยหรือห้วงเวลาแห่งความหวังเราเคยแบบรักใครสักคนมากๆแล้วสุดท้ายอ่ะวันนึงเราก็เลิกตัดสินใจที่จะแบบมีความรักอีกต่อไปอะไรเงี้ยมันเป็นห่วงของความผิดหวัง
อืม
อะไรเงี้ย คือก็เป็นโศกนาฏกรรม
หมายถึงว่าเขาพูดถึงหนังสือเขาเป็นแบบนั้น
หนังสือเขาถ้าจะบอกธีมก็ธีมผิดหวังเลย
ไม่หมายถึงว่าที่พูดถึงเรื่องไอติมเนี่ยอันนี้คือเขา
เขาปูไว้ว่าหนังสือเขาเนี่ย
จะเป็นแบบนั้น
ความรู้สึกของเขาอ่ะมันคือเคยไหมที่เรามีความรู้สึกแบบนี้
อ๋อครับ
ทุกคนต้องเคยทุกคนต้องเคยผิดหวัง
อืม
หนังสือเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่ง พูดถึงช่วงวินาทีแห่งความหวัง ก่อนที่แบบสึนามิลูกที่3กับลูกที่4จะเข้ามา
อืม
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย เป็นช่วงเวลาเส้นๆแบบที่เราก็แบบว่า เขาก็บอกไว้แล้วเนาะ
อ๋อเขาบอกตั้งแต่บทนำ
เขาบอกไว้ตั้งแต่ก่อนเลยว่าเนี่ย
อ๋อเหรอ
วินาทีอันแสนเปราะบางระหว่างความหวัง นี่คือนิยายถึงที่เขียนถึงวินาทีระหว่างคลื่นลูกที่3และลูกที่4ของสึนามิ
อือฮึ
วินาทีอันแสนเปราะบางตรงกลางระหว่างความหวัง
โอ้โห
เขาก็บอกเขาก็เราก็
เขาเขียนตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เขียนตั้งแต่หน้าที่2 แล้ว
อ๋อ
<laughs> เขาก็บอกไว้แล้วนี่เนาะ
เพราะจากที่ผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้หรอกนะแต่ผมจำความรู้สึกได้เพราะเรื่องหนังสือเรื่องนี้ความรู้สึกมาเต็ม
ผมว่าถ้า
ถ้าเกิดเขาเขียนบทนำอย่างนี้นี่คือใช่อ่ะใช่
<laughs> คือถ้าบัลลังก์เมฆเศร้านะ
<laughs>
ขอให้รวมเรื่องล่าลงไปอีก จะเศร้าเท่า
จะเป็นเล่มนี้ใช่ไหมจะเป็นเล่มนี้แต่คุณนั้นคุณยังไม่ได้อ่านนะเป็นเล่มบัลลังก์เมฆคุณดูแต่คุณดูแต่เป็นแบบ
เล่มนี้ อ๋อ ก็อาจจะ
การตีความ
เอาตีว่าละครแล้วกันแต่ว่าความแบบความอื่นอ่านแล้วจุกอ่านแล้วจุกแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือมนุษย์แบบความเป็นมนุษย์แบบเต็มเลยมันมีตัวละครบางตัวที่แบบ
เออ ใช่ไหม ครับ
เขาไป สร้างเรื่องไม่ดีไว้อะแบบเหมือนแบบสุดท้ายเขาก็ไปฆ่าชู้แล้วเขาตั้งใจจะฆ่าตัวตาย พอเขาตั้งใจจะฆ่าตัวตายเสร็จอะ วันนั้นอะเขาก็ชวนเมียเขาไปด้วยเขาก็ชวนไปนั่งรถไปด้วยกันแต่งตัวสวยอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย
อือฮึ
เราก็จะโมโหมากว่าทำไมมึงต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอแบบดูปูมประวัติปูมหลังถ้าเข้ามามัน เข้าใจได้หมดว่าทำไมมึงถึงเลือกทำสิ่งนี้อะ
มันผมว่ามันเป็นเข้าใจเหรอคุณมันเหมือนกับทำใจ รับมากกว่าหรือเปล่า
มันอาจจะทำใจรับแต่คือเราเข้าใจว่าถ้ากระบวนการคิดเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอ่ะเขาทำสิ่งนี้ได้อ่ะมันไม่ใช่แบบโอ้ทำไมต้องลากคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องไปด้วยว่าแต่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวไงเขาเป็นคนแบบนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า มันจุกไปหมด <laughs> แต่แล้วตอนหลังๆก็น่วมอ่ะโดนเรียกว่าแบบว่าโดนอัดน่วมเหมือนกันนะแบบอ๋อ
อืม
พอแล้วครับพี่อ๋อมาอีก โอ้แต่ว่าอิ่ม อิ่มแบบจุกๆอ่ะ
อืม
เป็นไอติมรสที่ไม่ได้อยากกินไงที่เกลียด
รสทุเรียนอ่ะ คือมันต้องคือไอติมรสทุเรียนสำหรับ
<laughs> ทุเรียน ผมก็กินได้
คุณชอบไง <laughs> ผมไม่ชอบไงคือแบบโอเคมันหวานนะแต่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบแต่ว่าดีครับแต่ว่าถือว่าดีเลยแบบ
เออ อืม
ดีใจที่ได้อ่าน ดีใจที่เลือกมาอ่านแบบ
ครับ
มันได้อะไรเยอะ นอกจาก สิ่งที่เราคาดหวังแล้วอ่ะมันมีอะไรเยอะที่เราได้ทั้งบทประพันธ์ทั้งความสวยงามทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถือว่าชื่นชมมากๆครับ
อืม ครับ
หนังสือเขียนตั้งแต่ปี59
59
59
59ของ
อ่า
สำนักพิมพ์มติชนแล้วก็
ยังไม่ถึง 10 ปี
ยังไม่ถึง10ปีแต่ว่าแล้วสำนักพิมพ์แพรวก็เหมือนหมดลิขสิทธิ์สำนักพิมพ์แพรวก็มาซื้อต่อ
อืม อ๋อ
อืม
เขาก็เทคอันนี้หายากอยู่เพราะว่าเหมือนเล่มไม่กี่เล่ม นั่นแหละครับเรื่องราวคร่าวๆของ พุทธศักราชอัสดง
แนะนำไหมครับเรื่องถามเล่ามาขนาดนี้แล้วผมจะถามว่าแนะนำไหมครับ
แนะนำมากๆแนะนำมากๆแต่ว่าต้องบอกก่อนนะก็ไม่ได้ง่ายนะคือสมมติถ้ามี5เลเวลอ่ะ ผมว่าก็ต้อง 3.5 ถึง 4อ่ะ
อืโอ้
คือถ้าคุณอยากอ่าน 1-2 เนี่ย มันจะเหนื่อยมันต้องซ้ำแบบคือผมอ่านอ่ะผมบอกเลยว่า3
ครับ
ไม่เกิน2หน้าเนี่ยผมต้องอ่านทวน1รอบเท่ากับ
อืม
ทั้งหมดมีประมาณ380หน้าคือเหมือนต้องอ่านประมาณ700อ่ะคืออ่านแล้วก็
มาเป็นพันหน้าเลย
อืม
ทวนแล้วก็อธิบายความหมายแล้วก็เรื่องนี้พูดถึงอะไรแต่ว่า พอผ่านครึ่งเรื่องเท่านั้นแหละเครื่องติด คือแบบพอเรื่องมันเริ่ม
แต่ ส่วนมากนิยายก็จะเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ใช่ทุกเรื่องบางอย่างนิยายทั่วไปผมอ่านผมว่าภาษาไม่ได้อันนี้จะเป็นฟุ้งๆสวยๆ
อืม
ภาษาแบบ เรื่องอื่นไม่ได้ฟุ้งแต่เรื่องจะเดิน
อืม
เรื่องนี้จะฟุ้งแล้วก็ละมุนคือถ้าคิดตามคิดภาพตามเนี่ยมันจะสวย บรรยากาศที่บ้านที่เด็กน้อยคนนี้อยู่บรรยากาศที่ตอนเก่าตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้การบ้านก็น่าจะเยอะเพราะข้อมูลแน่นแบบข้อมูลเมืองประวัติศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม คือมันไม่มีอะไรขัดกัน
คือพูด ไม่มีอะไรขัดกันแบบเชื่อได้ทั้งหมด
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยรายละเอียด detail ดีทุกอย่างดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบแนะนำมากๆแนะนำมากๆครับสำหรับพุทธศักราชอัสดงกับทรงจำของทรงจำของแมวกุหลาบดำ
อืม
อืม
ตอนแรกกะจะมาเซอร์ไพรส์คุณทีมอ่านแล้วโอ้ไม่นี่เลย
ผมก็จะพายอยู่นะ เพราะผมจำไม่ได้
<laughs> จำได้แต่ความรู้สึก
<laughs> ครับ
อะไรประมาณนี้
จำได้แต่ความรู้สึกใจ
นะครับ อ่ะงั้นก็วันนี้ก็ประมาณเป็นไงคุณปอพอฟังอันนี้พอรู้เรื่องไหมแบบว่าที่ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆ พอ get ไหม
อ่าได้ feeling อยู่แต่
ในเรื่องผมไม่อยาก
ถ้า
spoil ไงในเรื่องผมก็เลยจะแบบพูดถึงแค่คร่าวๆว่าครอบครัว
เออ ผมเห็นภาพแหละว่า คือ ถ้าได้ลองอ่านอะอาจจะเห็นแบบอีกมุมหนึ่ง ในเรื่องบางทีอย่างที่เราอาจจะ เจอกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเนี้ยแต่อาจจะเห็นได้ไม่ทุกมุม
ใช่
มันมีอาจจะมีลึกไปกว่านั้น
อ่านแล้วคิดถึงบ้านบอกเลย
ที่จำได้คืออ่านแล้วมันจะแบบ บ้านคุณเป็นบ้านไม้อะอยู่สระบุรีใช่ไหม
อืม เหมือนรถไฟวิ่ง
แปดริ้วแปดริ้ว
อะไร
บ้าน
แปดริ้ว
ประมาณ
กระเทือน
ฉะเชิงเทรา
นั้นหรือแบบบ้านไม้ริมคลองใกล้ๆน้ำเป็นแบบ
มีต้นกระถินนรงค์มี
เอ้ยเดี๋ยว
มีอะไร
ป่า
แล้วมีแมวดำมันเนี่ย
มี แมวดำจะอยู่
ต้องมีดิ <laughs> มันอยู่ในชื่อซะขนาดนี้
แมวดำอยู่ในทุกช่วงเวลา
ครับ
อืม
เป็นแมวประจำบ้านที่ลูกสาวเลี้ยงไว้
เป็นจริงๆแล้วเหมือนกับสัญลักษณ์ของการที่มีคนผู้เฝ้ามองแต่ว่าไม่มีส่วน
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องอ่ะความหมายเขาอ่ะ
ก็จะมีความแฟนตาซีนิดๆเกี่ยวกับแมวดำก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นความฟุ้งๆเนาะ
อืม
บางทีมันก็จะเป็นความทรงจำของทรงจำอีกทีนึงอ่ะมันจะเป็นตัวละครที่ไม่รู้ว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นหรือบางทีแบบแมวก็โต้ตอบกลับมาทั้งที่มันไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นแบบเราก็อ่านเราก็ปล่อยใจไปแบบว่าโอเคแมวอาจจะเป็นแบบสิ่งที่มีตัวตนก็ได้หรือมีตัวตนก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวแทนของใครบางคนหรืออาจจะเป็นแบบวิญญาณของใครก็ได้เราคิดได้หมดเลยว่ามันอาจจะแบบตัวแทนของใครกลับมา
คือจริงๆแล้วผมว่าเรื่องเนี้ย เท่าที่จำได้เนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้เป็นแบบ story จริงๆอ่ะเส้นเรื่องอ่ะมันไม่ได้ มีรายละเอียดขนาดนั้นหรอกแต่ว่าการที่เขาเล่าเรื่องว่า ภาพของ ฉายภาพไปตัวบ้านชีวิตความเป็นอยู่ของคน
อืม
คนคนนั้นครอบครัวนั้นในชุมชนนั้นๆเขา paint ภาพชุมชนก่อน
ใช่
แล้วก็ครอบครัวที่หนึ่งครอบครัวที่สองครอบครัวที่สามแล้วก็มีคนเท่าไหร่มีความเกี่ยวโยงระหว่างคน แล้วเขาเล่าให้เห็นได้ว่าแบบ
ใช่
คนนี้ แต่งตัวชุดไหนคุณนึกภาพออกมาเป็นชุดสีนั้นได้อะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ย
อธิบายพรรณนาดีเขาเรียกว่าพรรณนาดี
ผมว่าอันเนี้ยเป็
ก็เลยแบบว่านี่
นเรื่องเฉพาะของอันเนี้ย
เรื่องที่สองจริงๆเหรอแบบว่าแบบคือ
เล่มที่สองนะถ้าผมจำไม่ผิดเล่มที่สอง
มือแบบ คือเขียนได้ขนาดนี้มันแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คือได้รางวัลนี่คือแบบ
ใช่ แต่เขาอาจจะเขียน เยอะอยู่แล้วไง อาจจะเขียนแบบพวก
แต่เราไม่เคยเห็นผลงานไง คอลัมน์หรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้
storyboard หรืออะไรอย่างงี้มาด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมอืม
แบบกลมกล่อมผมว่าโอ้โหแบบ แจ๋วแจ๋วเจ๋งเลย
ครับ
เดี๋ยวจะไปตาม Facebook เขาต่อแต่จริงๆก็อ่านบ้างแบบว่าเป็น follow ไว้ เดี๋ยวเราไปตามชอบเลยตอนนี้เลยแบบเลยชอบมาก
อืม
อะไรเงี้ยครับ นั่นแหละครับงั้นก็ อ่ะงั้นก็จบไปสำหรับหนังสือผมเนาะ
ครับ คือคุณเล่นปูขนาดนี้เล่มต่อไปนี่
ก็ ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ได้แล้วนะคุณต้องดีต้องแบบระดับนี้แล้วนะ
เล่มต่อไปก็ไม่ไหวแล้วก็ไม่รู้ว่าซื้อแบบของฟิโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้มา เล่มหนึ่ง อ่ะเอาเข้าคลาสสิกเข้าข่ม
เอาคลาสสิกเขาผม
ใช่ ก็หาอยู่ก็ แล้วก็มีเล่มต่อไปที่ผมสั่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ไอเล่มที่สั่งเมืองนอกอันนั้นเป็นหนังสือแบบ เป็นที่ฝรั่งเขียนเบื้องหลัง
อ๋ออสรพิษนะ
อสรพิษมาแล้ว
อ่า
แล้วก็ นะฝรั่งเดี๋ยวเป็นพวกเป็นหนังสือกับแฉเบื้องหลังของกองถ่ายฮอลลีวูดพอดีพี่เต๋อนวพลเขา recommend ไว้เขาพูดถึงผมก็เลยลองไปสั่งดูมีก็เลยอ่านคิดว่าน่าจะสนุก
ภาษาไทย
อังกฤษที่ไปสั่งคิโนะเนี่ยภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ก็เลยจะลองไอ้นี่ดู
อืม
มานี้เป็นไงสำหรับวันนี้เราก็
ครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับ ร้อน
ร้อนด้วยใช่เริ่มร้อนอ่ะงั้นเราปิดเทปไหมวันนี้
โอเค
งั้นก็วันนี้สำหรับเทปที่7เราก็ประมาณนี้แล้วก็พบกันใหม่ครับทุกท่านครับสวัสดี
ครับ พบกันใหม่ใน
ครับสวัสดี
โอกาสต่อไปครับสวัสดี
ครับบายครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ